ใหม่ ใครเห็นผู้หญิงคนนี้หมุนทางขวาอย่างเดียวค่ะ ยกมือขึ้นค่ะ ขวาอย่างเดียวมีใช่ไหมคะ ขวาอย่างเดียวมีหลายท่านพอสมควร ยกสูงๆนิดนึงค่ะ มองท่านมองกันก็ได้นะว่ามีสักกี่คน ขวาอย่างเดียว โอเค ซ้ายอย่างเดียว ซ้ายอย่างเดียวก็มีอยู่พอสมควร เห็นอยู่หลายท่านพอสมควร เห็นหมุนทั้งซ้ายทั้งขวา โอ้เยอะที่สุด คนที่เห็นหมุนทั้งซ้ายทั้งขวา ลองถามคนข้างๆซิว่าตอนนี้เราเห็นซ้ายหรือเห็นขวา เอ้ยมันขวา ขวา เอาแค่คนนั่งข้างๆนั่งใกล้ๆลองพูดขึ้นมาพร้อมกันก็ได้ค่ะจังหวะนี้เห็นซ้ายหรือขวา ทะเลาะกันได้นะคะ โอเค ให้มันหยุดหมุนนิดนึง <laughs> ไปสไลด์ต่อไป ที่ให้ดูเพราะอะไร ไม่ใช่ <laughs> อ่ะแก้ง่วงนะเป็นผลพลอยได้ <laughs> นะคะ ที่ให้ดูเพราะนี่คือรูปภาพรูปเดียวกัน สื่อชิ้นเดียวกัน ถูกไหมคะ เราเห็นเป็นยังไงคะ แล้วเราคิดว่าไอ้สิ่งที่เราเตรียมอะเรานักเรียนเราเห็นน่ะ นักเรียนเราจะเห็นเหมือนกันไหมคะ ขนาดเรายังเห็นไม่เหมือนนักเรียนเราเลย สมมุตินะคะ คุณครูที่เตรียมสื่อ อ๋อ ลูกผู้หญิงหมุนขวา เอาไปสอนเด็ก ลูกเนี่ยนะคะ ผู้หญิงคนนี้เขากำลังหมุนขวา ครูหนูเห็นซ้าย เอ๊ะ เดี๋ยวหนูก็เห็นซ้าย ไม่ลูกมันขวานะลูก หมุนขวา เห็นไหมลูกหมุนขวาตามผู้หญิงแล้วเด็กก็หมุนซ้ายกันใหญ่ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ว่าเราอย่าคิดว่าสื่อชิ้นเดียวกัน กิจกรรมอย่างเดียวกัน การสอนของเราที่เราเตรียมให้เด็ก สิ่งที่เราคิด สิ่งที่เราเห็น สิ่งที่เราเชื่อ เด็กจะคิด จะเห็น จะเชื่อเหมือนที่เราเห็น เพราะฉะนั้นอันนี้ถึงเป็นขั้นตอนสำคัญค่ะว่า หลายครั้งเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า เราคิดมาตลอดว่าเด็กเห็นเหมือนเรา อันนี้เอามาพิสูจน์ค่ะว่าบางทีเด็กอาจจะไม่ได้เห็นเหมือนเรา เราทุกคนในห้องนี้ยังเห็นไม่เหมือนกันเลย นะคะ เพราะฉะนั้นขั้นตอนของการสังเกตผู้เรียนในชั้นเรียนจึงมีความสำคัญค่ะว่า จากสื่อจากกิจกรรมอะไรที่เราเตรียมจากคำถามที่เราเตรียมไว้เนี่ย เด็ก เห็นเหมือนที่เราเห็นไหม และไม่ใช่เห็นเหมือนที่เราเห็นไหม เด็กแต่ละคนเห็นอย่างไร แล้วเราจะพัฒนาเขาไปในทิศทางไหน ต้องมีข้อมูลตรงนี้ ซึ่งตรงนี้ค่ะเป็นสิ่งที่พวกเรามีกันน้อยมาก หลายครั้งในบทบาทของชีวิตครูเราจะมีหน้าที่ขึ้นมา เอาละเตรียมกิจกรรมมาอย่างนี้ เล่นเกมสอนตามขั้นสอนตามขั้น แต่เรามีโอกาสน้อยมากที่เราจะสังเกตเห็นเด็กนะคะ ว่าสิ่งที่เราเตรียมมาเขามีปฏิกิริยายังไง ซึ่งพบว่า การทำงานแบบ lesson study เราจะไม่ได้มีแค่2ตา ที่เราเห็นคนไปรุมๆกันอยู่ในห้องอะค่ะเราจะมีตาเพิ่มขึ้น แล้วเราจะเห็นเด็กชัดขึ้นทำให้หลายครั้งเราจะได้ข้อมูลที่เกี่ยวกับเด็กที่น่าสนใจมันมีความคิดมีอะไรของเด็กซึ่งบางครั้งเราไม่เคยทราบมาก่อนตัวอย่างหนึ่งที่เล่าบ่อยมากก็คือมีคุณครูท่านหนึ่งอะค่ะสอนคณิตศาสตร์มาเป็น10กว่าปี คุณครูบอกว่าสอนเด็กป.2 สอนมาถึงเรื่องโจทย์ปัญหาตรงนี้ทีไร เด็กงงทุกที ทั้งที่ก็แปลกใจว่าเด็กก็เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้เด็กคิดคำนวณได้แต่ทำไมพอสอนมาถึงตรงเนี้ยเด็กกลับทำไม่ได้แก้โจทย์ไม่ได้ พอเราเข้าไปสังเกตเราพบว่าสิ่งที่พบก็คือ คุณครูก็จะสั่งใช่ไหมคะว่านักเรียนอันนี้ครูมีโจทย์ปัญหาให้นะลูก แล้วก็ โจทย์ปัญหานี้เนี่ย เอาลงก่อนแต่ไม่ใช่ แล้วขั้นเมื่อกี้หายไปไหนยังกลับขึ้นไปขึ้นมาอีกโอเคจ้ะว่าโจทย์ปัญหาเนี้ยค่ะ ทำไมพอถามปุ๊บเด็กงงกันหมดเลยคุณครูก็บอกว่าเนี่ยมีโจทย์ปัญหาให้นะเดี๋ยวลูกแสดงวิธีดำเนินการแก้โจทย์นะว่าแก้โจทย์ยังไงให้ได้คำตอบเข้าใจไหมลูก สิ่งที่เกิดขึ้นพอไปสังเกตเด็กก็คือปัญหาเด็กอยู่แค่นิดเดียวเองค่ะ พอครูสั่งอย่างนี้ปุ๊บเด็กก็หันไปคุยกันเฮ้ยแก วิธีดำเนินการแปลว่าอะไรอะ ไม่รู้เหมือนกันเห็นทุกทีครูก็บอกแสดงวิธีทำ มันไม่เหมือนกันแน่เลย เฮ้ยทำไม่เป็นทำอันนี้คือสิ่งที่เด็กคุยกัน คือบางทีเราสอนเราไม่เคยรู้ว่าเด็กเขาไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วท้ายสุดพบว่าเด็กติดแค่ตรงนั้นเลยพอครูเปลี่ยนคำพูดปุ๊บเด็กทำได้หมดเลย ครูสอนมา10 กว่าปีบอกพอมีคนมาสังเกตเนี่ยเพิ่งเจอประเด็นนี้เนี่ยค่ะเราก็จะเจอเรื่องอะไรที่บางทีมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่มันส่งผลต่อการเรียนรู้ของเด็กนะคะโดยที่เวลาเราไปสังเกตและเก็บข้อมูล ก็จะมีอย่างที่บอกนะคะเราไม่ได้เข้าไปประเมินคุณครู เราเข้าไปสังเกตและเก็บข้อมูลการเรียนรู้ของเด็กนะคะเราก็จะเห็นว่าบางทีในวิดีโอจะมีการอย่างเช่นสังเกตไม่ทันเลยเขาก็จะมีมาสัมภาษณ์เด็กนอกห้องว่าชอบทำอยากเขียนคนเดียวหรือเขียน2คนอันนี้ก็มาสามารถเก็บข้อมูลเพิ่มเติมนอกห้องได้แต่เราเน้นการเก็บข้อมูลในขณะที่เด็กเรียนเป็นสำคัญแล้วก็มีเรื่องนึงที่จะต้องแจ้งทุกคนไว้เลยว่าตอนเข้าไปสังเกตอะค่ะเราต้องทำตัวเป็นอากาศธาตุ ล่องลอยแม้เราจะตัวใหญ่เราก็ล่องลอยได้ <laughs> นะคะก็คือพูดง่ายๆคืออย่าไปรบกวนการเรียนรู้ของเด็กอย่างเช่นคุณครูเขาสอนอยู่ใช่ไหมคะบางทีเราจะหงุดหงิดอะ อยากสอนเอง ไฟความเป็นครูรุ่มร้อนอยู่ในอก น้องทำไมน้องสอนไม่สนุกเท่าพี่เลยมันก็จะเกิดภาพน้องเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ขออธิบาย แล้วเราก็จะออกมานักเรียนเนี่ยนะต้องอย่างนี้ปุ๊บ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 อันนี้ก็จะเป็นภาพหนึ่งที่เกิดขึ้น หรืออีกภาพหนึ่งอ๋อวิทยากรคุยเรื่อง lesson study ให้ฟังย้ำมาแล้วว่าให้เป็นอากาศธาตุ เราไม่ยุ่งกับครูเราก็เดินดูเด็ก เพี้ย เขียนไม่ถูกลบลบอย่างนี้อันนี้ก็เป็นภาพที่เกิดขึ้นเหมือนกัน อย่าได้ไปแทรกแซงการเรียนรู้ของเด็กนะคะปล่อยให้เด็กเรียนรู้ตามธรรมชาติแล้วถ้ามันมีอะไรไม่ถูกไม่ควรจริงๆจดไว้ แล้วเดี๋ยวเอามาบอกคุณครูผู้สอนนอกห้องนะคะหรือ ในกรณีที่ถ้าเราเห็นว่าการสอนตรงนั้นมัน misconcept มากๆและเราไม่ทันได้เห็นในขั้นของการคุยวางแผนกันมาก่อนสิ่งที่เราจะทำได้ดีที่สุดก็คือหาจังหวะกวักมือเรียกหย่อยๆให้คุณครูมาหลังห้องแล้วกระซิบบอก อย่าได้ไปแทรก เพราะว่าต้องให้เรื่องเราต้องให้เกียรติและเคารพซึ่งกันและกันว่าตรงนั้นเนี่ยคุณครูที่กำลังสอนอยู่ตรงนั้นคือบุคคลสำคัญที่สุดของเด็กในห้องนั้นนะคะถ้าเกิดการทำของเราตรงนี้มันจะทำให้ discredit กันหรือบางทีเด็กก็จะงงเหวอไปเลยเพราะฉะนั้นเราอย่าไปแทรกแซงกันเราเอามาบอกกันนอกรอบค่ะทีนี้ จะลองให้ทุกท่านลองสังเกตพูดถึงสังเกตให้ทุกท่านลองสังเกตห้องเรียนห้องเรียนหนึ่งนะคะเป็นห้องเรียนคณิตศาสตร์ระดับประถม ลองสังเกตดูว่าเห็นอะไร แล้วเดี๋ยวพอสังเกตเสร็จ ขึ้นไปอีกนะคะปอยออกไปข้างนอก หมายถึงอยู่ในโฟลเดอร์ Lesson study ลองสังเกตดูนะคะว่า ไม่ใช่อ่ะ ที่แต่ว่ามันอยู่ข้างในที่เดสก์ท็อปนะคะ ที่ปอนไว้
ไก่สี่
เดี๋ยวให้ดูนะคะมันจะเกิดขึ้นเร็วมากแค่ประมาณ2นาทีก็จะเป็นการสอนเรื่องการแก้โจทย์ปัญหาละคนของเด็กลองดูว่า สังเกตนะคะแล้วเดี๋ยวจะสมมุติว่าถ้าเราเป็นเพื่อนของคุณครูคนนี้เป็น buddy กับเขาพอสังเกตเสร็จเราจะมา reflect สะท้อนความคิดกับเขาว่ายังไง
ตัวราคา360 บาทมีเงินอยู่450 บาทจะซื้อไก่ทั้งหมดได้กี่ตัว อ้าวเด็กหญิงอ๋อยไหนลองตอบดูซิ
หนูคิดว่าถ้ารอหลังตรุษจีนไปแล้ว ราคาไก่จะถูกลงครึ่งหนึ่ง มีเงินอยู่ 450 บาท ซื้อไก่ได้10ตัวค่ะ
ตอบไม่ตรงโจทย์เอาพวกเราตอบซิ
เดี๋ยวให้ดูอีกรอบว่าฟังทันไหมก็คือคุณครูให้โจทย์ว่าอะไรนะคะ ไก่4ตัวราคา360บาท ถ้าอะไรนะมีเงินอยู่450บาทจะซื้อไก่ได้กี่ตัวคำตอบเด็กหญิงชื่อเด็กหญิงอ๋อย เด็กหญิงอ๋อยเด็กหญิงอ๋อยก็บอกว่าถ้ารอหลังตรุษจีนไปแล้วตุดๆๆโอเคอ่ะกลับไปย้อนกลับไปดูอีกทีนึง
ไก่4ตัวราคา360 บาท มีเงินอยู่450 บาท จะซื้อไก่ทั้งหมดได้กี่ตัว อ้าวเด็กหญิงอ๋อยไหนลองตอบดูซิ
หนูคิดว่าถ้ารอหลังตรุษจีนไปแล้ว ราคาไก่จะถูกลงครึ่งหนึ่ง มีเงินอยู่ 450 บาท ซื้อไก่ได้ 10 ตัวค่ะ
ตอบไม่ตรงโจทย์เอาพวกเราตอบซิ
สมมุติคุณครูคนนี้คือคุณครูสมศรี คุณครูสมศรีที่อ้าปากหวอในนี้ไม่มีใครชื่อสมศรีใช่ไหมคะถ้ามีจะได้เอามีเหรอ เอาชื่ออะไรดีล่ะ อ๋อมีชื่อไม่มีสมนะโอเคคุณครูสมศรีค่ะสมมุตินี่คือเหตุการณ์ที่เราไปนั่งสังเกต เราไปสังเกตอยู่หลังห้องของคุณครูสมศรีอ่ะละถึงคิวเราที่เราเป็นบัดดี้ครูสมศรีละ ลองสะท้อนความคิด จากสิ่งที่สังเกตดูสักหน่อยสิคะว่าเราจะบอกคุณครูสมศรีว่ายังไงขออาสาสมัครหน่อยค่ะใครสมัครมีรางวัลให้จะแจกวิดีโอทุกอย่างที่เกี่ยวกับ Lesson study เอาไปนอนดูที่บ้าน <laughs> เอาให้จริงให้เป็นซีดี ให้คิดก่อนก็ได้ค่ะลองจดไว้ก่อนก็ได้ค่ะว่าเราจะถ้าเป็นเราเราจะบอกคุณครูสมศรีว่ายังไง อยากมีสองท่านนะท่านที่หนึ่งเชิญเลยค่ะ
ค่ะก็จะขออนุญาตนะคะจะบอกคุณครูสมศรีว่าจริงๆเด็กคนนี้เนี่ยอนาคตน่าจะเรียนเศรษฐศาสตร์จะดีมากนะคะจริงๆแล้วเด็กเขามีความคิดที่ไกล ไกลขึ้นแล้วก็เป็นเด็กที่ควรจะพัฒนาเพิ่มเติม นะคะให้เขาไปอีกจุดหนึ่ง
อันนี้ขอให้พูดแบบเหมือนแบบคุณครูสมศรียืนอยู่ตรงหน้าเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะคือถ้าคุณครูสมศรีเนี่ยอยู่ในระดับที่เหนือกว่าอาจจะพูดอีกประโยคหนึ่งค่ะ
คนนี้เลยค่ะคนนี้เลย
เอาละค่ะ
ลุกประมาณนี้
ก็คือจริงๆ ถ้าถามว่าอยากจะบอกคุณครูสมศรีว่ายังไงอยากให้เปิดใจอะค่ะว่าจริงๆแล้วเด็กเขามีไอเดีย เขามีความคิดแล้วก็จริงๆควรจะเสริมให้เด็กว่า เด็กเนี่ย เขาคิดต่างแต่ถามว่าเขาคิดผิดไหมไม่ใช่ความคิดที่ผิดค่ะ นะคะ
นี่คือสิ่งที่บอกครูสมศรี
ใช่ค่ะ
ขอฟังท่านอื่นที่จะบอกครูสมศรี
ขออนุญาตนะคะแชร์ก็คือก็หลังจากที่สังเกตการสอนเสร็จแล้วก็คงจะบอกครูสมศรีว่าเด็กคนนี้ที่ตอบคำถามเนี่ยเข้าท่านะแล้วก็คุณครูเนี่ยก็อาจจะได้โอกาสสอนในเรื่องของการที่ว่า ช่วงที่ลดราคาหรือว่า อะไรลักษณะแบบนั้นนะคะให้กับครูสมศรีไปด้วยแล้วก็อาจจะบอกครูสมศรีไปด้วยว่า ถ้าเกิดว่าอยากจะให้เด็กเรียนรู้ในสิ่งที่คุณครูตั้งแผนเอาไว้ก็จะบอกว่าหนูเป็นคำตอบที่ดีมากเลยนะทำให้คุณครูเห็นแนวทางอย่างหนึ่งแต่ตอนเนี้ยครูขอเอาในช่วงที่ไม่ใช่ตรุษจีนนะลูกยังไม่ลดราคาอะไรแบบนั้นแล้วลองคิดดูซิว่าซื้อไก่ได้กี่ตัว ประมาณนั้นนะคะ
มีท่านอื่นอีกไหมคะได้สองแบบละ อยากฟังท่านอื่นอีกค่ะ เอาเร็วคุณครูสมศรีไม่ได้อยู่ในโรงเรียนเราแน่ๆเป็นโอกาสเดียวหลังจากนี้เราต้องพูดกับคนที่อยู่ในโรงเรียนเราแล้วนะ <laughs> มีไหมคะขออีกสักท่านหนึ่งเตรียมรางวัลมา3ชิ้นน่ะต้องแจกให้หมด
ไม่ได้คิดรางวัลนะคะ แต่ในฐานะครูภาษาไทยไม่ได้ว่าคิดได้อยากได้รางวัลคิดว่าต้องชมเด็กก่อน แล้วเด็กว่าเด็กเป็นนักคิดวิเคราะห์ นะคะ ต้องบอกคุณครูว่าบอกเพื่อนแล้วว่าเฮ้ยเธอเด็กเป็นนักคิดวิเคราะห์นะ จากการที่คุณครูพูดโจทย์เนี่ยเด็กเริ่มคิดวิเคราะห์แล้วว่าเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นต้นอย่างนี้แล้วว่าราคาแบบเนี้ยเด็กเป็นนักคิดวิเคราะห์ที่มีความคิดทันสมัย มีแนวคิดที่ถูกต้อง โดยฟังจากสถานการณ์ที่คุณครูเขาพูด คิดคือสรุปแบบครูภาษาไทยว่าเด็กรู้จักคิดวิเคราะห์ แล้วก็คิดโดยใช้วิจารณญาณของตัวเขาเองนะคะ ในฐานะครูภาษาไทยนะคะ
เนี่ยค่ะคือพอเราดูปุ๊บ เราก็จะได้มุมมองเวลาเรามาสะท้อนความคิดกัน เราก็จะได้มุมมองที่แตกต่างกันหลากหลายว่าเอ๊ะมองยังไงอาจารย์ท่านนี้ก็จะ มันจะมีวิธีจัดการเด็กยังไงเนาะบอกว่าอย่าเพิ่งคิดเรื่องลดราคานะกลับมาแต่ลูกมีวิธีคิดดีมากก็ชื่นชมอาจารย์ก็มองเห็นว่าเด็กมีทักษะการคิดวิเคราะห์แล้วมันก็อาจจะหยิบยกขึ้นมาเป็นเรื่องของการสอนคิดวิเคราะห์ต่อได้ใช่ไหมคะก็จะมีอะไรที่หลากหลายหลายแง่มุมแบบเนี้ยที่มันจะเกิดขึ้น